โอ้ย โอ้ Morning, morning, morning everyone. มื้อนี้อากาศอยู่เมืองกรีนวิลล์เท็กซัสเนาะพี่น้องเนาะ อากาศอยู่เมืองกรีนวิลล์เท็กซัสพี่น้อง หนาว snow กำลังเริ่มสิตกพี่น้อง เบิ่งรถ โอ้ย ลงไปทางนี้ เบิ่งรถข่อยพี่น้อง มันเป็นน้ำ อันนั้นมันฝนตกแล้วมันเป็นน้ำก้อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันกำลังเริ่ม อันนั้น สิเป็นน้ำแข็งคือเก่าพี่น้อง เบิ่งหญ้า แต่ว่าก็งามดีเด้ เวลาฝนตกลงมาน่ะมันเป็นน้ำก้อนเลยนะ เวลาฝนตกลงมาน่ะมันเป็นน้ำก้อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาชม แต่ย่างพื้นบ่ได้ มันเป็นน้ำก้อนแล้วมันอันน่ะ ข่อยสิมื่น นี่บรรยากาศหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าบ้าน กรีนวิลล์เท็กซัสพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นขับรถเก่งเพิ่นก็ออกนอกบ้านพี่น้อง แต่ว่าเฮาขับรถบ่เก่ง บรรยากาศหน้าบ้าน แต่ว่าเฮาขับรถบ่เก่ง เฮาสิบ่กล้าออกนอกบ้าน เพราะว่าอันน่ะมันก็กำลังสิเป็นอันนั้นน้ำแข็งน้ำก้อน นี่ล่ะ เบิ่งสภาพพี่น้อง เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพต้นไม้ <laughs> สวยดีนะเนี่ย โอ้ย หนาว ข่อยก็หนาวพี่น้อง เบิ่งสภาพต้นไม้เป็นน้ำก้อนพี่น้องเอ้ย สวยงามดีนะเนี่ย เออ งามดีว่ะ สภาพต้นไม้เป็นน้ำก้อนงามดี แต่ว่าเจ้าของผู้จับก็สิไป พาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe แหน่เด้อ ฝากติดตามชมแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามชมแหน่เด้อค่ะ หนูนาเท็กซัสนะคะ Nadia Texas channel ฝากหมู่เพื่อนทั้งไทยและลาว แล้วก็ทางอเมริกานำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่รัสเซีย แล้วก็เยอรมัน ออสเตรเลียเนาะ <laughs> เคยบอกแต่ว่าอันโอสตราลีเนาะ ออสเตรเลีย ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ Subscribe บ่ต้อง บ่แชร์ก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ทันมีหยัง อุ้ย ต้นไม้ข่อยหนาวแล้วหนาวอีกพี่น้องเอ้ย ตายไหมเนี่ย หนาวไหมเนี่ย <laughs> หนาวแล้วหนาวอีกพี่น้องเอ้ย ในบ้านบ่ทันมีผู้ตื่นอยู่ ลูกๆพากันนอน โอ้ย ขี้หมิ่นข่อย ขี้หมิ่นคือสิตายคักว่าซั่น <laughs> ก็ต่อขี้หมิ่น ต่อขี้หมิ่นยังเป็นบ่ได้คุมไว้ ตอนนี้ล่ะค่ะ ต้นไม้ก็ตายลับไปแล้วพี่น้อง ทั้งดอกไม้ข่อยตายหมดละ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็ง เฮ้ย จ้า สิพาเที่ยวชมเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หนาว